สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการฟังเพลงจาก YouTube แบบปิดหน้าจอได้ โดยไม่ต้องสมัครอะไรให้เสียตังค์ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ชอบฟังเพลงจาก YouTube เวลาขับรถและมีปัญหาแสงจากโทรศัพท์มือถือแยงตาเปลืองแบตเตอรี่ เรามีวิธีแก้ไขง่ายๆแหละครับ อันดับแรกครับ เปิดแอป YouTube ขึ้นมาก่อนครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะ กดแชร์ครับ คัดลอกลิงก์ กดปิดครับ แล้วก็เข้าที่ Play Store ครับ ไปตรวจสอบดูแอป Chrome แอปนี้มีไหมฮะ ท่านที่ไม่มีแอป Chrome ก็กดติดตั้งจากตรงนี้นะครับ ท่านที่มีแอป Chrome แล้วก็กดเปิดเลยครับ เปิดแอป Chrome ขึ้นมานะครับ จะเป็นแบบนี้ในหน้าจอนะฮะ ถ้าท่านที่ไม่เป็นแบบนี้ให้กดปุ่ม Home ด้านซ้ายมือตัวบนครับ รูปบ้านนะฮะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บกดปุ่ม สามปุ่มขวามือครับ ติ๊กขีดถูกตรงเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปครับ แบบนี้ฮะ สามปุ่มขวามือบนนะครับ ขีดถูกตรงเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปครับ เสร็จแล้วแตะตรงไหนก็ได้ในในหน้าจอครับ แตะอีกทีตรงค้นหาหรือพิมพ์ที่อยู่เว็บครับ กดวางครับ แล้วกด Enter ครับ กด Play ครับ กดปิดนะฮะ แล้วลากข้างบนลงมาครับ กด Play อีกครั้งหนึ่งครับ นี้เราปิดหน้าจอเลยครับ แล้วปิดปิดหน้าจอได้นะครับ แต่ตรงนี้จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ถ้ามีโฆษณา โฆษณาก็จะขึ้นมาด้วย ติดมาด้วยครับ ถ้ามีสายโทรศัพท์จากข้างนอกเข้ามาปุ๊บ มันจะตัดเพลงโดยอัตโนมัติเลยนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้าชมใหม่ รบกวนช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ผมครับ ขอบคุณครับ